ก่อนนะคะ วันก่อนเพชรก็ไปซื้ออะไรมารู้ไหม ซื้อเนื้อมาค่ะ หลังจากที่ขายผักได้สองร้อยโคนนะคะ ก็ไปซื้อ อ่าเนื้อมา มาทำเนื้อแดดเดียวนั่นเองค่ะ อาหารเย็นค่ะ โอ้ เนื้อแดดเดียวเพิ่งเสร็จพอดีค่ะ ดีในเช้าวันใหม่ค่ะ นี่คืออาหารเช้าของลูกชายร้อนๆเลยนะ ไข่ ไข่คนนะคะ ไข่คน แต่ทำด้วยไข่ไก่ เอาบ้าเลยค่ะนั่นแหละนะ มาเว้น พาหนุ่มๆมาหาสาวๆนะคะ มูดันเว้นเลยได้เลยอ่ะ <laughs> มาเว้นได้ยังมา
พาเด็กๆมาเที่ยวสวนสนุกนะคะ มาส่งเท่านั้นนะคะ แล้วเขาจะเล่นเองค่ะ ส่วนเพชรก็จะกลับบ้านไปทำกิจกรรม
มาส่งลูกชายค่ะ มาที่ สวนสนุกนะคะ ก็ขับรถมาครึ่งชั่วโมงค่ะ เจ้าช่วย กล้วยทอดมันยอดมาก อ้อ เสร็จแล้วเพชรก็จะกลับไปทานอาหารเที่ยง แล้วก็ทำงานบ้านต่อค่ะ ดูดฝุ่นไว้แล้ว เหลือแค่ อ่าถู ถูนี่ลูกสาวลูกสาวหน้าที่ลูกสาวนะคะ ส่วน อ่าเก็บบ้านก็ เป็นหน้าที่ของเพชรค่ะ แล้วก็วันนี้โปรแกรมของเพชรก็คืออะไรรู้ไหม ว่าจะไปเก็บขี้ม้าค่ะ แล้วก็ปลูกแตงนั่นเองไม่รู้ว่าจะทันไหม ช้อปปิ้งต่อนะคะ แตงโมเราก็เหลืออยู่ เราเหลืออะไร <coughs> จะทำอะไรกินนะคะ โอ้ ถั่วงอกสดมากเลย เอาไปทำอะไรกินดี กินไม่ได้ถั่วงอกแพ้ หาเนื้อค่ะ จะทำอาหารให้คุณปู่และก็ น้องชายแฟนค่ะ เพื่อที่เป็นขวัญและกำลังใจในการที่เขาช่วย อาหารเช้าและเที่ยงนะคะ และบ่ายด้วยค่ะฮู้ บ่ายโมงแล้วเพิ่งจะได้กินอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดการ YouTube ค่ะ ดูไปด้วย กินข้าวไปด้วย
我一直在想，你这次突然被黑，背后一定有人指使，
ติดหนังจีนค่ะ
会不会是爱达的人？
อ้าว
这个人
กินข้าวได้ยังไงเนี่ยช้อนกับส้อม
有没有可能是陆志成？
这件事，
ถึงว่ามันแปลกๆเดี๋ยวไปเปลี่ยนช้อนก่อนค่ะ
我真不想陆志成做。
อืมค่ะในต่างแดนนะคะ
董事会虽然现在。
แดดเดียวจริงๆเลย น่าทานไหมคะ ก่อนนะคะ วันก่อนเพชรก็ไปซื้ออะไรมารู้ไหม ซื้อเนื้อมาค่ะ หลังจากที่ขายผักได้สองร้อยโคนนะคะ ก็ไปซื้อ อ่า เนื้อมา มาทำเนื้อแดดเดียว ทานข้าวเสร็จก็ขับรถสิคะ ขับไปส่งสามี ไปดูฟุตบอลค่ะ ก็นอร์เวย์เขาแข่งนะคะ แข่ง ทีมนอร์เวย์กับนอร์เวย์ค่ะ เขาก็ไปดูกันสามหนุ่มกันค่ะ กับอ่าเทรนเนอร์ลูกชายแล้วก็ เพื่อนเขา นี่คือดอกอะไรคะ มันคือดอกอ่า เขาเรียกว่าอะไร ดอกแอปเปิลค่ะ ดอกแอปเปิล บรรยากาศผักเพชร มันจะรอดไหมเนี่ย อะไรเหลืองๆ คืออะไรคะ อะไรคะ อืม ตัวอะไรเนี่ย ใบแมงลักเนี่ยค่ะ ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังขาวๆอยู่เลย นี่คือ ไงบ้างเนาะ จะเปิดดูไว้เนี่ย แอบแอบดูหน่อยแล้วกัน ว่าโผล่มายัง ยังขาวเหมือนเดิมค่ะ โอ้กำลังงอก มาดูขี้ม้านะคะ ที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เพชรก็มาดูว่าขี้ม้าเขายังให้เก็บไหมอะไรเงี้ย เพราะเมื่อก่อนเขาเคยวางไว้ว่าของฟรีนะคะ เดี๋ยวเดินไปสำรวจก่อน ว่าเขาเอาขี้ม้าไป ขี้ม้าไปไว้ไหนแล้ว เด็กเต็มสวนเลยค่ะ ก็ก็มาดู โอ้ นี่ไง ขี้ม้า เดี๋ยวมาดู กราติส เฮสเมอร์เขาบอกเนี้ย เป็นขี้ม้านะคะ เพชรก็จะเอาตัวแห้งนี่แหละค่ะ นี่เลย ฟาร์มค่ะ เขาก็พาเด็ก มาทำกิจกรรมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมินิกอล์ฟค่ะ ก็วัยรุ่นก็มาเด็กๆก็มานะคะ เพชรก็คงไม่ได้มาค่ะ เพราะว่าลูกชายลูกสาวเขามาเองได้แล้วนะคะ เขาไม่ต้องการเราแล้ว เรียนขี่ม้า ก็จะซื้อไอติมนะคะ ไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าคิวยาวออกมาหน้าร้านเลย <laughs> กว่าจะได้กินอีกครึ่งชั่วโมงนั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ค่ะ ไม่เสี่ยงนะคะ เราก็จะได้ประหยัดเงินแล้วก็ลดหุ่นด้วย
หลังจากที่ขับรถไปส่งสามีแล้วนะคะ เพื่อไปดูบอลนั่นเอง เพชรก็จัดการกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ก็คือทำสวนนะคะ วันนี้กะว่าจะทำแปลงแตงกวาไว้ค่ะ เพื่อจะปลูกนั่นเอง ปลูกวันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเวลาไม่ทันค่ะ ดังนั้นขอเตรียมแปลงไว้ก่อนค่ะ ก่อนอื่นก็นี่เลย ขุดดินขึ้นมาค่ะ พรวนดินขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ดินร่วนชุยแล้วค่อยผสมกับ ขี้วัวขี้ควายนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนอากาศดีค่ะ จากที่เราจะไปออกกำลังกายเราเอาเวลานั้นมาทำสวนนะคะ เจียดเวลาออกกำลังกายมาทำสวนมาออกกำลังกายที่สวนค่ะ พอทำสวนเสร็จก็กลับมารับสามีนะคะ เพราะว่าเขาดูฟุตบอลเสร็จพอดีค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศสนามฟุตบอลนะคะ เป็นทีมของแบร์เกนกับลิลลาฮัมเมอร์นั่นเองค่ะ
อาหารเย็นค่ะ โอ้ ดูเนื้อแดดเดียวเพิ่งเสร็จพอดีค่ะ เพิ่งถึงบ้านค่ะ ไปทำสวนมา แล้วก็ไปรับสามีที่ไปดูฟุตบอลนะคะ ดูฟุตบอล กลับมาถึงบ้านหิวมากเลย หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ พวกเข้าทานอาหารฝรั่งกันพิซซ่านั่นเอง นี่คือข้าวเหลือจากข้าวมันไก่ ผักกาดหิน ผักกาดหินชุดแรกค่ะ ยังไม่มีเวลาทำป่น กินน้ำพริกขึ้นเองไปก่อน <coughs> แต่ว่าเพชรก็คงจะเอา ป่นปลานี่แหละ เอาปลา ใส่แล้วกลายเป็นป่น อืม มือดำ ขับไปรับสามีกับ <coughs> เพื่อนๆ เขาก็ไปเชียร์บอลกัน คนเยอะมาก รถก็ติดค่ะ ก็จะหึง <coughs> โอ๊ย อะไรมันติดคอเนี่ย ส่วนลูกชายก็ พ่อของเพื่อนไปรับ ไปเลยรอดตัวไปไม่ต้องไปรับ อืม ดูค่ะ อร่อยแค่ไหน อร่อยมาก เนื้อหล่อเดียวใหญ่เลยจริงๆ กิจกรรมต่อไปค่ะ คือการปลูกผัก อู้ ปลูกผัก ปลูกผัก เดี๋ยวมาดูผักของเพชรนะคะ ปลูกยาวไปค่ะ สองทุ่มแล้วก็ยังปลูกนะคะ ทำสวนให้เต็มที่เลย หัว หัวก็เพิงนะคะ รอจังหวะไปอาบน้ำ ตอนแรกก็ปลูกดอกไม้ก่อนนะคะ นี่ดอกไม้ที่เพชรแช่ไว้ <coughs> แช่ไว้ เพื่อที่จะปลูกนะคะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ ตัวนี้จะไว้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้เพื่อนๆนะคะ ของใครเป็นของใครก็ดูเอากันเองนะ ว่าใหญ่ขนาดไหน ก็ กิ่งก้านนั่นแหละค่ะ ไม้นั่น โอ้ได้หลายต้นอยู่นะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ ต้นที่สอง ตอนนี้ลากก็ ฟังเสียงนกนะคะ เสียงนกยาวไป เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำ ต้นที่สาม โอ้ฟุตบอลนี่ก็มีอยู่ทั่วไปเลย ลูกชายฉันเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยเปลี่ยนกระถางเพิ่ม ปริมาณไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องกินพื้นที่ ตัวนี้
ที่สี่ค่ะ เรียบร้อยได้ห้ากระถางนะเพื่อนๆส่วนตัวนี้เพชรก็จะ ปลูกตรงไหนวะเนี่ยเพชรจะลองปลูกไว้ข้างนอกดูนะคะ เอากระถางนี้เพราะว่าตัวนี้มันมีแล้วในบ้านและพื้นที่มันก็ใหญ่ก็จัดการเลย
ได้กระถางหนึ่งค่ะ รดน้ำไปเลย เพราะว่าส่วนที่เหลือจะเอาไว้ข้างในนะคะ แต่นี้จะลองเอาไว้ข้างนอก เป็นการทดสอบค่ะ รอดก็รอดไม่รอดก็บายบาย กิจกรรมต่อไปก็คือเห็นไหมคะมันคืออะไร อุ้ยอุ้ย นี่เพชรปลูกกับนักเรียนนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเปลี่ยนกระถาง จากกระป๋องนม เปลี่ยนมาสามรอบแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ เพชรก็ตัวนี้จะให้เพื่อนเอ๋ ต้องต้องระวังเขาด้วยนะคะ ต้อง
น้องเขาด้วยตามจริงต้องรดน้ำก่อนเอาออกจากไอ้นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะรดทีเดียวข้างในนะคะระวังนิดนึงระวังนิดนึง โอเคไม่ work แล้วแหละ ถ้ารดแล้วดินมันจะรากมันจะเกาะดินค่ะ โอ้โห ดูรากเข้ากันเถอะอย่างลึกทนนานเลย นี่ก็ยัดเข้าไประวังนิดนึงเพราะว่าเหลือ ต้นใหญ่ๆนี่เหลือมันเยอะแล้วเหลือแต่ต้นเล็กๆนะคะที่ทำงาน นี่ตัวอะไรเนี่ยเอาออกไปเราไม่เอาคน นกอยู่ในพุ่มไม้ แล้วก็จะมีไม้ตัวนี้ ไว้เพื่อจะจับจับต้นเขาไว้ เริ่มออกดอกแล้วนะคะมะเขือเทศเพชรเพาะไว้ตั้งแต่ก่อนโพสเกแล้ว ระวังหน่อยระวังหน่อย เลื่อนขึ้นมาเลย
ได้แล้ว หนึ่งต้น จะยังไว้ข้างในอยู่นะคะ ไม่กล้าเสี่ยงค่ะช่วงนี้ ส่วนดินนี้ก็ <sighs> วางแผนการผิดพลาด ต้นกระถางนี้คือปลายอดกินได้เลยค่ะ กลับว่ากลับไปไทยกลับมาก็คือได้กินค่ะ <coughs> โอ้ ลากเขายาวยัดไปได้นะคะ ไม่มีปัญหา นี่ นี่ ก็จะเติมดินนิดหนึ่งก็เป็นอัน เสร็จสิ้น ตัวนี้เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมา โอ้ยนาย หักเลยเสียดายมาก ก็นี่เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้น กิจกรรมจะวัดในการทำสวนของเพชร เดี๋ยวเพชรก็จะขอเวลาไปอาบน้ำสระผมแล้วก็นอนดูทีวีนะคะ Netflix ต้องมา YouTube ต้องมาค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังสวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.